สวัสดีครับ กลับมารับชมกันต่อใน EP 2 กับ 20 อันดับกบยางยอดฮิต หลังจากที่ใน EP 1 เราได้พาเพื่อนๆไปเจอกับกบยางรุ่นดัง รุ่นเด็ดที่เรียกได้ว่ากัดหนักกัดดุกันไปแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะใน EP 2 นี้เรายังมีหลายรุ่นหลายแบรนด์ที่บอกได้คำเดียวว่าของมันต้องมี โดยจะเรียงลำดับจากราคาน้อยสุดไปยังราคามากสุดนะครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 กบยางซุปตา Image กบยางซุปตา Image ถูกออกแบบมาเพื่อให้โดดเด่นในรูปลักษณ์และการใช้งาน เหมาะสำหรับนักตกปลาที่ชื่นชอบการตีปลาช่อนโดยเฉพาะ ดีไซน์สวยสะดุดตา รูปร่างสมจริง ดึงดูดปลาได้ดี วัสดุเนื้อยางคุณภาพสูง ยืดหยุ่น ทนทาน ไม่ฉีกขาดง่าย การเคลื่อนไหวบนผิวน้ำเป็นธรรมชาติ ส่ายตัวไปมาปลาช่อนกัดหนักกัดเต็ม มาพร้อมตะขอแหลมคมแข็งแรง วัดปลาไม่หลุดง่าย กบยางซุปตา Image ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังตอบโจทย์สายนักตกปลาที่ต้องการความมั่นใจทุกครั้งในการออกทริป โดยมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 6 กรัม ความยาว 3.5 เซนติเมตร ราคาประมาณ 75 บาทครับ อันดับที่ 9 กบยางคาวมือ by บอยเทพ กบยางคาวมือ by บอยเทพ เป็นกบยางที่สร้างชื่อเสียงในวงการนักตกปลาด้วยเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว ผลงานที่ดีเกินคาด ใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอน มีความปราณีตทำให้นักตกปลามั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพ เนื้อยางนิ่มเป็นพิเศษ ช่วยให้ปลากัดได้แล้วติดง่าย ลดการหลุด action สมจริง ช่วยดึงดูดปลาช่อนให้ออกมาจู่โจม มาพร้อมตะขอคมกริบแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ดีทั้งงานบ่อวังรก หรือพื้นที่ที่มีวัชพืชหนาแน่น กบยางคาวมือ by บอยเทพ คือหนึ่งในเหยื่อที่นักตกปลาต้องมี น้ำหนัก 6 กรัม ความยาว 3.5 เซนติเมตร ราคาประมาณ 78 บาทถึง 83 บาทครับ อันดับที่ 8 กบยางแก้คัน กบยางแก้คัน เป็นกบยางที่ยอดนิยม ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักตกปลาที่ต้องการความมันและความสะใจในการตีเหยื่อ เหมาะสำหรับใช้ลุยปลาช่อนทุกสภาพน้ำ เนื้อยางเหนียวนิ่ม ปลากัดติดง่าย ลดการหลุดของปลา action เร้าใจส่ายตัวไปมาอย่างเป็นธรรมชาติ เรียกปลาได้ดีทั้งน้ำใสและน้ำขุ่น มาพร้อมตะขอแข็งแรงคมจัด รองรับแรงดึงของปลาขนาดใหญ่ได้ดี กบยางแก้คัน เป็นเหยื่อที่ใครได้ลองใช้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กัดจริง กัดมัน แก้คันได้แน่นอน โดยเหยื่อตัวนี้จะมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 8 กรัม ความยาว 4 เซนติเมตร ราคาประมาณ 95 บาทครับ อันดับที่ 7 กบยาง CARROT อเวจี and อวตาร กบยาง CARROT อเวจี and อวตารแพ็คคู่เหยื่อที่ถูกขนานนามว่าเป็นตัวตึงสายปลาช่อน โดดเด่นทั้งดีไซน์และ action บนผิวน้ำ ตอบโจทย์นักตกปลาที่ต้องการความดุเดือดและเร้าใจในการออกทริป เนื้อยางเหนียวนิ่มเป็นพิเศษ ปลากัดติดง่าย ไม่มีหลุด action ว่ายน้ำจัดเต็ม สายยั่วยวนไปมาบนผิวน้ำ ปลาช่อนพุ่งกัดแบบไม่คิดมาพร้อมตะขอคมแข็งแรงคมจัดรองรับปลาขนาดใหญ่ได้ มั่นใจในทุกการวัดใช้งานได้หลากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นน้ำตื้นวังรกหรือบ่อน้ำกว้าง โดยเหยื่อตัวนี้จะมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 6.5 กรัม ความยาว 3.5 เซนติเมตร ราคาประมาณ 99 บาทครับ อันดับที่ 6 กบยาง PHENIX 3กบยาง PHENIX 3 เป็นกบยางที่ถูกออกแบบมาให้เป็นอาวุธลับของนักตกปลาช่อน ด้วยความโดดเด่นทั้งรูปร่างและ action บนผิวน้ำ ไม่ว่าจะเจอน้ำสภาพไหนก็พร้อมออกลุย ดีไซน์ล้ำสมัยรูปร่างสวยสะดุดตา เน้นการเคลื่อนไหวที่สมจริง ดึงดูดสายตาจากปลา action เร้าใจ ตะขอแหลมคมจัดแข็งแรงทนทาน ดึงปลาตัวใหญ่ได้สบาย ใช้งานได้ทุกสภาพน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำใส น้ำขุ่นหรือน้ำตื้น หรือตามบ่อรกกอสวะมากมายกบยาง PHENIX 3 คือตัวเลือกที่ทั้งลงตัว มีความสวยและเหนียว ที่จะช่วยให้ทุกทริปการตกปลามีความมันและความมั่นใจ โดยเหยื่อตัวนี้จะมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 7 กรัม ความยาว 3.6 เซนติเมตร ราคาประมาณ 100-110 บาทครับ อันดับที่ 5 กบยาง USA KAIDO กบยาง USA KAIDO เป็นกบยางตีเหยื่อปลอมที่นักตกปลาหลายคนให้ความนิยม ด้วยทั้งเรื่องดีไซน์ที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ตัวกบผลิตจากยางเกรดพรีเมียม เนื้อยางนิ่มยืดหยุ่นให้คุณภาพสูงทำให้การกัดของปลาช่อนหรือปลานักล่าต่างๆ ติดง่าย และมีอัตราการวัดเบ็ดที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีตะขอคมแข็งแรง ถูกติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสม ช่วยลดโอกาสปลาหลุดได้เป็นอย่างดี และยังทนทานต่อแรงดึงของปลาขนาดใหญ่ได้ด้วย กบยาง USA KAIDO ถือเป็นเหยื่อคุณภาพที่ตอบโจทย์นักตกปลาทั้งความสวยงามและความทนทาน โดยเหยื่อตัวนี้จะมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 6.5 กรัม ความยาว 3.5 เซนติเมตร ราคาประมาณ 125 บาทครับ อันดับที่ 4 กบยางของแท้ของแท้ by แจ็คแป๊บโฮกบยางของแท้ของแท้ by แจ็คแป๊บโฮเป็นกบยางที่ออกแบบมาด้วย character ที่สนุกสนาน มันฮาแต่ใช้งานได้จริง กัดดุไม่แพ้ใคร ผลงานสุดกวนที่แฝงไปด้วยประสิทธิภาพแบบจัดเต็ม ถูกใจนักตกปลาสายปลาช่อน ที่อยากได้ทั้งความสนุกความมันในทริปเดียว เหมาะกับการตกปลาทุกหมายไม่ว่าจะเป็นน้ำตื้นวังรกหรือบ่อธรรมชาติ กบยางของแท้ของแท้คือเหยื่อที่รวมไปด้วยทั้งความฮาความเท่และความกัดมันเอาไว้ในตัวเดียวกัน โดยเหยื่อตัวนี้จะมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 7 กรัม ความยาว 3.7 เซนติเมตร ราคาประมาณ 125 บาทครับ อันดับที่ 3 กบยางโจ๊กเกอร์2กบยางโจ๊กเกอร์2เป็นเหยื่อสายดุที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อนักตกปลาตัวจริง ออกแบบมาทั้งโดนใจมือใหม่และมือเก๋าด้วย action บนผิวน้ำที่เร้าใจ กระตุ้นให้ปลาพุ่งออกมาอย่างไม่ลังเล ดีไซน์ล้ำสมัยโฉบเฉี่ยว สมชื่อโจ๊กเกอร์ ดึงดูดสายตาและเรียกความสนใจจากปลาช่อนได้ดี เนื้อยางเหนียวนิ่มกำลังดี ช่วยให้ปลากัดติดแน่นลดการหลุดมาพร้อมตะขอคมกริบแข็งแรง รองรับปลาขนาดใหญ่ได้ มั่นใจทุกครั้งที่วัดปลา ใช้งานได้ทุกสภาพน้ำไม่ว่าจะเป็นบ่อรก น้ำตื้นหรือวังธรรมชาติ คือเหยื่อที่รวมทั้งความโหดมันและความมั่นใจเอาไว้ครบ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่นักตกปลาสายปลาช่อนไม่ควรพลาด โดยมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 6.5 กรัม ความยาว 3.3 เซนติเมตร ราคาประมาณ 135 บาทครับ อันดับที่ 2 กบยาง ARMANDO TWO-N กบยาง ARMANDO TWO-N เป็นหนึ่งในกบยางที่ถูกออกแบบมาเพื่อสายปลาช่อนโดยเฉพาะ โดดเด่นด้วยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์และ action ที่เร้าใจ ช่วยเพิ่มโอกาสให้ปลากัดหนัก กัดเต็มทุกครั้งที่ออกทริป เนื้อยางคุณภาพสูงนิ่มกำลังดี ปลากัดติดง่าย ลดการวัดวืด action การว่ายน้ำสมจริง ส่ายไปมาอย่างเป็นธรรมชาติ ปลาช่อนเห็นแล้วอดใจไม่ไหวต้องออกมากัด มาพร้อมตะขอแหลมคมแข็งแรงทนทาน กบยาง ARMANDO TWO-N คือเหยื่อที่ผสานทั้งดีไซน์ ความเหนียว และ action ได้อย่างลงตัว โดยเหยื่อตัวนี้จะมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 7 กรัม ความยาว 3.5 เซนติเมตร ราคาประมาณ 160 บาทครับ อันดับที่ 1 กบยาง Twin Ripper 3 กบยาง Twin Ripper 3 จากค่าย ARMANDO คือสุดยอดกบยางรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้โหดกว่าเดิม ดีไซน์ล้ำสมัยโฉบเฉี่ยว สมชื่อ Twin Ripper ดุดันสะกดสายตา ยอดเยี่ยมทั้งรูปลักษณ์และการทำงานในน้ำ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธเด็ดของเหล่านักตกปลาสายปลาช่อน ที่ชอบความเร้าใจและกัดดุแบบจัดเต็ม โดยเหยื่อตัวนี้ได้ผ่านการทดสอบมาอย่างเข้มข้น เนื้อยางเหนียวนิ่มเป็นพิเศษไม่ขาดง่าย มาพร้อมตะขอแหลมคมแข็งแรง รองรับปลาขนาดใหญ่ได้ กบยาง Twin Ripper 3 คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่โหด action ที่ดุและประสิทธิภาพที่สูงสุด โดยเหยื่อตัวนี้จะมีใบหลิวติดมาให้ด้วย น้ำหนัก 7 กรัม ความยาว 3.5 เซนติเมตร ราคาประมาณ 177 บาทถึง 180 บาทครับ และทั้งหมดนี้คือ 20 อันดับกบยางตกปลายอดฮิตที่ทางเราได้รวบรวมเอามาให้รับชมกัน หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการกบยางมาใช้กันนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจแอดได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ